มืดมาแล้วครับฝนมืดมาแล้ว เราจะกลับบ้านกลับไม่ได้ ต้องนั่งอยู่ในโซลาร์เซลล์ต่อ น่าจะฝนแรงช่วงบ่ายนะครับเมฆมืดลงขึ้นมาแล้ว ฝนลืมจะแรงนะครับผม เริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มขึ้นมาแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ สำหรับคลิปนี้ พาพี่น้องทุกคน มาทำที่ใส่อีโตงนะครับ หรือใส่แยงนะครับผม ก็มีที่อยู่แล้วนะครับไม่เคยได้ใส่นะฮะไม่เคยได้ ใส่นานแล้วนะฮะ ก็ตรงนี้นะครับผม ฝนเมื่อคืนน้ำมันตกมันหล่นมาก็ จะทำอีโตงที่โตงใส่นะครับผมจะใส่ตรงนี้แหละครับ ว่ามันจะได้ไหม ก็ลองทำดูนะครับว่าจะได้ปลาไหมครับ ฝนเมื่อคืนแรงนะครับแล้วก็ตอนเช้า ก็สัปวันนี้วันที่ 24 เดือนกรกฎาคม 2564 นะครับ ก็พา เพื่อนๆทุกคนพี่น้องทุกคนมา ทำที่ใส่อีโต่งเนาะ ทุกปีหลายปีแล้วครับที่ไม่เคยได้ใส่ตรงนี้ มันไม่ค่อยมีปลานะฮะแต่ปีนี้ก็อยากจะใส่ ก็ลองเอามานะครับผม ว่าจะได้หรือไม่เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ทำอีโตนะครับไปเลยครับผม นี่นะฮะก็ขุดได้ขนาดนี้แล้วนะครับ ทำเป็นร่องน้ำนะครับไหลไปทางโน้น อันนี้น้ำข้างบนนะครับ อันนั้นข้างล่าง เราจะเปิดจากบนนี้ลงไป ข้างล่างนะครับให้น้ำไหล แต่ปลาส่วนมากมันจะอยู่ทางโน้นนะครับแล้ว ถ้าน้ำมันไหลมันก็จะขึ้นมาทางนี้นะฮะ เราใส่แยงตรงนี้ ใส่แยงตรงนี้นะครับ อันนี้ อาเศษถุงปุ๋ยนะครับเคยใส่มาแล้ว ปีก่อนๆนะฮะ มันก็ได้อยู่นะครับผม แต่ปีนี้ก็ลองใส่ดู ว่าปลามันจะมีไหม ก็ทำไปถ่ายไปไม่ได้นะครับ ไม่มีคนถ่ายให้ก็เลยต้องมาตัดต่อ ช่วงขุดเสร็จก็ถ่ายช่วงทำเสร็จก็ถ่ายนะครับ ช่วงขุด ไม่ ได้ถ่ายให้ พี่น้องได้ดูนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่เป็นร่องน้ำไหลมาจากข้างบนนะครับ ไปเราไปทำต่อนะฮะ ช่วงทำก็ไม่เห็นนะครับ ไปด้วย ตอนนี้ก็เปิดน้ำเรียบร้อยนะครับน้ำไหลลงมาแล้ว เปิดน้ำให้ลงอย่างนี้นะครับ อยู่ใต้อ่างนะครับ แต่ปลามันจะมาทางนี้นะฮะ ใส่รอนะครับใส่รอ ว่า จะถูกไหมก็เดี๋ยวจะ กู้ให้ทุกคนได้ดูนะฮะช่วงเช้า จะมากู้ช่วงเช้านะครับ ปลามันจะถูกไหมเดี๋ยว จะถ่ายให้ทุกคนได้ชมกัน นี่นะฮะน้ำไหล จะใส่แยงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ปลายไปทางนี้ ยาวไปโน่นนะฮะ นี่ลองเปิดให้น้ำมันไหลนะครับ อันนี้ก็ตัดเมื่อวานนะครับ ตัดเมื่อวานฝนมาพอดีแล้วก็ท่วม บางต้น ก็จมนะครับ ตัดเสร็จก็ฝนมาพอดีนะฮะ เราจะเอาแยงวัดดูก่อนนะครับว่าขนาดความยาวมันขนาดไหนนะฮะ นี่นะครับแยง ไปเลยครับ เราจะใส่แยงได้ยังไง โอเคครับ เอาแยงไปทางนี้ นี่นะครับหางไปทางนี้นะฮะ ก็ดึง ไปวัดดูว่าจะเอาแบบไหนเอาขนาดไหนนะครับ นี่นะเอาอย่างนี้นะครับผมให้มันยาวไปทางนี้ เอง เอาถุงปุ๋ยกันอย่างนี้นะครับ ทับบนปากแยงนะครับ ให้น้ำมันไหล แล้วก็เปิดข้างนะครับให้ปลามันขึ้นแล้ว ลงข้าง ขึ้นข้างนะครับ ถ้ามันติดแล้วมันจะเข้าไปทางโน้นนะครับ เข้าไปแยงเลย ถ้าปลามาข้างบนถ้ามันลงมาก็เข้าแยงพอดีนะครับ เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวยังไงตอนเช้าจะพา พี่น้องทุกคน มาดูนะครับว่ามันถูกไหม นี่นะครับ ใส่แยงเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับ ถ่าย ช่วงฝนเลยนะครับผม ฝน แรงบ้าง ก็ ช้าบ้างนะครับ คือไม่แรงนะครับฝน ในฝนกำลังตกนะครับผม เดี๋ยว ตอนเช้าพรุ่งนี้จะ พา พี่น้องทุกคนได้มาดูนะครับ ว่ามันจะถูกไหม ครับ วันนี้ก็มายกแยงช่วงเช้านะครับ ยกแยงช่วงเช้า จะได้หรือเปล่านะฮะ นี่ปลาขึ้นนะครับ ฝนเริ่มลดน้ำก็เริ่มลด นี่นะครับ เทแล้ว ไอเต่า เต่า2ตัวนะครับเต่า2ตัว นี่เต่า เต่า2ตัว ในตัวที่1ครับตัวแรก ไอ้น้อย ปล่อยมันไปนะครับไม่ได้เอาไปไหน แต่ตัวนี้พิเศษนะครับ ตัวนี้พิเศษ พิเศษยังไงดูครับ ปิดหน้าปิด หลังครับปิดหน้าปิดหลัง น้อยมากนะครับที่จะเห็นเต่า สุดยอดจริงๆ ก็เรียกว่า เต่าอะไรแล้ว ลืมแล้ว นี่นะ มันเข้ากับแยงครับ ก็มายกตอนเช้า เต่า2ตัว แล้วปลาก็ได้มีแต่ลูกปลาน้อยนะ ลูกอ่อน ก็ปล่อยเหมือนกันนะไม่ได้เอาไปไหน ปล่อยสู่ธรรมชาติ น้ำเริ่มลดแล้วนะครับนี่ ลดแล้ว ก็ถ่ายคลิปช่วงเช้าให้พี่น้องทุกคนได้ดูได้ชมนะครับ น้ำเริ่มลดแล้ว ไปแล้ว2ตัว ตัวใหญ่ ยื่นหัวออกมาแล้ว สวัสดีครับ